ระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางรัฐบาลไทยของลูกแก้วพาปัง งวดวันที่ 1 ตุลาคม 2567 แนวทางรัฐบาลไทยงวดนี้ ชุด 3 ตัว 2 6 8 เจาะ 68 62 และ 82 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย น้องลูกแก้ว พาปัง
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ